จงอย่าทำอะไรเกินกำลังตัว มนุษย์เราหลายคนบนโลกใบนี้ล้วนต้องการความสะดวกความสบาย ชีวิตที่มีอิสระทางด้านการเงิน ด้านความคิด ชีวิตที่มีอิสระมากมาย หากแต่มีความชอบในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นพิเศษมากๆ แล้วก็จะสามารถทำสิ่งนั้นได้ดีกว่าสิ่งอื่น ในขณะที่หลายๆคนมักจะพยายามและมองหาการกระทำในสิ่งที่เหนือกว่าบุคคลอื่นใดในโลกที่สามารถทำได้ ในแต่ละความเป็นจริงแล้ว เราทุกคนในโลกใบนี้ ถ้าไม่ทำอะไรเกินกำลังตัว และขีดจำกัดความสามารถจนเกินเหตุ ความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สิน เงินทองต่างๆ ก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง ในอุปสรรคต่างๆ หรือการไขว่คว้าต่างๆ มันก็เป็นข้อดีไม่ใช่ข้อเสีย มันทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองบ้าง แต่ประสบความล้มเหลวบ้าง ประสบความสำเร็จบ้าง แต่คนส่วนมาก ถ้าไม่เจอความล้มเหลว คุณก็จะไม่เจอความสำเร็จ จงให้เกียรติตัวเอง เปิดโอกาสดีๆเข้ากับชีวิตตัวเอง มองหาสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ แต่จะต้องใช้สติและปัญญา ใช้บทเรียนรู้ข้อผิดพลาดของตัวเอง ในการล้มเหลวในแต่ละที ไม่ใช่จะตัดสินใจอะไรง่ายๆ จงใช้เหตุและผล มันจะได้ไม่มีความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของคุณ